เสื้อเล่าเรื่องหรือ
ครับผม
Shirt Tell Story ของคนหนึ่งไม่รู้มันดูอยู่เปล่านะไอ้
ครับผม
Shirt Tell Story มันน่ะ
เอ
ไม่รู้มันดูอยู่เปล่า
๊พี่จำได้ไหมว่า อาทิตย์ก่อนนู้นน่ะที่เราจัดรายการน่ะ
ครับ ครับ
เราไปไหนกัน
ก่อนจัดรายการเหรอ
ถึงถิ่นดินแดนพี่ดอนมันดา <laughs> ที่พี่ไปบ่อยๆอ่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นใหญ่ๆอ่ะ
ชอบ เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวผู้โย่งเปล่า
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่ง
เอาก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งลำปางอะดิ
ครับผม
อ่าฮะ
เขาก่อนเนี่ยเราพูดถึงเสื้อตัวเปิดฤดูกาลแรกของเขา
ครับ
ตอนนี้เรามาดูเสื้ออำลาที2อำลาดิวิชั่น2อำลาลีกภูมิภาค
ดิวิชั่น 2ดิ ลีกภูมิภาค
อำลาลีกภูมิภาคคนละตัว
อันนี้เสื้ออำลานะคราวที่แล้วเปิดตัว
เสื้ออำลาครับ อันนี้คือเป็นเสื้อปีสุดท้ายที่เล่นใน ลีกภูมิภาค
ของเดฟโฟนะของเดฟโฟ
เดฟโฟครับเดฟโฟ
ทั้งคู่ใช่ไหม
ทั้งคู่ครับอันนี้ก็ปีเดียวกันไง
อ่าฮะของเดฟโฟนะครับ
อดุลนามวงศ์พงศินธานาชื่อคุ้นชื่อกันดี
อดุลนามวงเมื่อวานก็เห็นไลฟ์สดอยู่ออกข้างหน้าเป็นสีเขียว
ครับผม
มันเลยไม่ค่อยอันนี้ครับสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยเห็นไหม
อันนี้ครับ อันนี้พิเชษฮาวกองแก้ว
มันจะทะลุ
<laughs> อันนี้เป็นสีเขียวล้วนนะครับอันนี้ผมเอามา3สีเลย
มันจะทะลุ มันจะทะลุ
แล้วก็ครับ
พี่เชษตอนนี้ก็รู้สึกไปคุมบอลเด็กละตอนนี้นะ
ครับผมอยู่แถวๆพี่ชัยบ้านเกิดเขานั่นแหละครับ
อ่าฮะมีลูกเล็กๆอยู่
แต่พิเชษเนี่ยลึกๆกับลำปางนี่ผมมีอะไรจะบอก
ครับ
แม่เขาเป็นคนลำปาง
อ๋อถึงว่า นะฮะ
ครับผม
เอาดูตัวสีแดงนี่ดีกว่ามีอะไรที่มันเป็นน่าสนใจเปล่าที่มันเป็น ที่แบบ
นี่ครับสุนีสมมีครับเอสสมมีเนี่ย
อ๋ออันนี้เสื้อพงศินทนาใช่ไหม
เข้ามาตรงนี้ ครับผม แล้วก็นี่ ลำปางสปอร์ตก็ของ น้องเบนซ์
อ๋อ
<laughs> ลำปางสปอร์ตนะครับ
อันนี้เสื้อเตะบอลถ้วยนี่ FA ครับใช่ไหม
แล้วก็นี่ ปูนตาเสือ
FA ครับใช่ไหมเนี่ย
เป็นช้าง FA ครับปี 2015
อือฮึ
แล้วผมจะให้ดูความพิเศษของอาร์
อ่าฮะ
มปี 2015 ครับ
ครับ
มันจะมีอยู่อย่างนึงครับ
มันจะเห็นไหมสีเขียวไหม
คือ ซักไปแล้วมันจะเริ่มลอกเริ่มเลือน
อ๋อ ก็คือสภาพ
ซักไปแล้วมันจะเริ่มลอกเริ่มเลือน
แบบนี้นะครับอาร์มสมัยก่อนนะครับ
แต่นี้คือ
ทะลุมันทะลุหมดแล้วมันเป็นสีเหลือง
อันนี้น่าจะเป็นเสื้อเล็ก2นี่เขาอาร์มเขาทำมาใหม่มันจะสดใสอยู่
เพราะมันเป็นสกรีนครับ ครับมันมองไม่เห็น
ครับผม
ลืมไปว่าเสื้อสีเขียวนะมันเป็น
ครับผม ซักไปแล้วปี 2015 เนี่ย
ครับ
อาร์มจะเริ่มลอกเริ่มเลือน
อ่ะ
ปีนั้นนะครับ
ก็ ปี
ลำปาง FC เนี่ยเป็นแชมป์ภาคเหนือเลย
อ่าฮะ แล้วก็ <coughs> ยกเลิกการเป็นดิวิชั่น2เลยใช่ไหม
ครับผมปี 2015 เนี่ยกลายเป็นลีกภูมิภาค
ลีกภูมิภาค
แล้วก็ยังเป็นอยู่สักพักหนึ่งอยู่นะฮะ
ครับ
ยังเป็นลีกภูมิภาคอยู่แล้วเนี่ยคือเป็นปีที่ ลำปาง FC รถม้ามรกตเนี่ย
ครับ
อำลาดิวิชั่น2ไปเลย
ครับ
แล้วไม่กลับมาอีกเลย ในดิวิชั่น 2คืออยู่ดิวิชั่น1ติดอาร์มยามาฮ่าแดงลีกวันเลย
ไม่มีอีกอะ
ยาวยาวยาวมาจนถึง T2 ปัจจุบันเนี้ย
จนปัจจุบัน
ครับผม
นะครับ
ก็ 2015 กับ 2021
ครับ
6 ปี ในดิวิชั่น1หรือ T2 ปัจจุบัน
หมดเวลานะครับสำหรับการ ทายผล
ทายผล
ระหว่างคู่ ทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม
ครับผม
ในฟุตบอล AFF Suzuki ครับนะครับที่จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่26ใช่ไหม
ใช่ครับผมทุ่มครึ่งเหมือนเดิม
ฮะ นะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับขอบคุณแบล็กกราวสำหรับวันที่25ก็คือ Merry Christmas นะครับ and Happy New Year เราคงไม่ได้มาจัดวันสิ้นปีนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้ก็เลยขอ ผู้โชคดีเหรอ ขอรายชื่อผู้โชคดีนะครับ
ขอรายชื่อผู้ดีก่อนครับ คิม
คุณคิมซางโก้นะครับ
ซาโก้ ครับผม
ผู้โชคดีที่ทายผลถูกใน
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วเดี๋ยวสัปดาห์ก่อนนู้น
ก่อนนู้นนะครับ
นะฮะ ให้ติดต่อ inbox ทางเพจเลยนะครับ
ครับผมภายในก่อนสิ้นปี
ครับภายในก่อนสิ้นปี
ซึ่งก็เหลืออาทิตย์เดียวนะ โอ้โหพูดอย่างกับยาวนานนะ
ก็ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับก็ขออวยพรให้
ครับผม
ทุกท่าน FC ทุกท่านแฟนเพจทุกคนนะครับจงสุขสวัสดีในปีใหม่ที่จะถึงคือปี 2022 หรือ 2565 ขอให้อยู่ดีมีสุข
ครับผม ครับผม ครับ 2565 ครับผม ครับผม
นะครับอย่าได้เจ็บอย่าได้จน
ครับ
นะครับ
พบกัน
จาก ใจทีมงานฮิมสนาม
หิมสนามครับผม
นะครับก่อนจากกันไปวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ อีซูซุศาลาเชียงใหม่นะครับ บริการจบครบวงจรพร้อมบริการก็คือมี5สาขา
ครับผม
สาขาไหนบ้างจำได้ไหม
ดอนจันทร์
แล้วอะไรอีกสัมปะตอง
สันปะตองบ้านผมจอมทอง
จอมทอง แล้วอีกสันทรายหน้าปิ้นนะครับแล้วก็
หน้าปิ้น ครับผม
ดาวเรืองตราบ้านนะครับ
ครับผม
จากไทยโฮมซีด อะไรนะตะกี้จะพูดถึงอันนี้คือเมล็ดพันธุ์พืชดาวเรือง
เมล็ดพันธุ์ดาวเรืองครับผม
นะครับมีคุณภาพมาก
ครับผม
แล้วก็ ซีต้าเจอร์ซี่
เซต้าเจอร์ซี่
ก็คือนี่
เสื้อสวยๆ
เสื้อสวยๆรับออกแบบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเสื้อกางเกงกีฬานะครับใครสนใจติดต่อได้นะครับ
ครับผม ครับตอนนี้เรากำลังรอเสื้อนะครับอุตรดิตถ์ FC จะมาแจกเมื่อไหร่
ใช่ ใช่
นั่นแหละครับ ผมเตรียมคำถามหนักๆไว้แล้ว
แล้วก็ จากสินค้านมดีมีคุณภาพต้อง
ครับผม
Fresh Milk หรือ
มิวไทยเฟรชมิล
Fresh and Mild นะครับมีทั้งสาขาในมช.สวนดอกนะครับหรือว่าจะหาซื้อตาม
แอนด์ไม ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
ห้าง ถูกต้อง
ครับผม
แล้วก็ทรายป่าห้า
ป่าห้าหญ้าเทียมสวย
หญ้าเทียมสวยทรายดีมีคุณภาพหญ้าสวยต้องทรายป่าห้า
ทรายป่าห้าบริหารงานโดย
คุณเสียแสน
แสน
นะครับพบกันใหม่ในปี 2002 2000อะไร
ปีหน้าครับผม 2022 2565
ถูกต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ